เริ่มทำการแสดงครับ ก็จะดัน ดันข้างหลังสองคัน แล้วก็จะเอาจะเอาคีบดึงครับผม ก็หลุมนี้ก็อันตรายอยู่ครับนี่ บริษัทหมูน้อยเช่นเคย ชมกันว่าจะขึ้นไหม ก็ดันหลังสองคันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า กับ แอล ห้าสิบ ครับผมข้างหน้าก็จะเป็นรถคีบครับ แอล ห้าสิบ เช่นกันครับ มาดูกันว่าจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นน่าจะต้อง ตามตัวช่วยมาเพิ่มอีกครับผม เพราะว่า มันก็เนื้อเนื้อก็สิบตันครับเนื้อประมาณสิบตันนะมัน พร้อมยังพร้อมยัง โอ้ เริ่มทำการแสดงครับ ชมว่าจะขึ้นไหมเอา หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลยเลยเลย ขึ้นไหมโอ้โหจะล้มแล้วครับ ผู้การพอพอพอ เดี๋ยวตั้งลำก่อนตั้งลำ เดี๋ยวสานทอนเออ ฮู้ฮู้ ขมุมต้นลงบานก็ เลยเลย โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อู้ ลงอีกหลุมนึงครับเดี๋ยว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  จมอีกข้างครับผม แต่ว่ายังไม่ ไม่ลึกเท่าไหร่ นี่ก็ เฮ้ย ไม่ขึ้นไม่น่าขึ้นครับผม ลงเรื่อยๆแล้วมันเตี้ย มันดึงเฉียงด้วยครับดึงไม่ตรง นี่ก็ดึงเฉียงมานี่ด้วยครับผม โอ้ยับจะน้ำ เนื้อสิบตันนะผมหนัก สั้นสั้นสั้น เอาเลย อู้ นายต้องเอามาเพิ่มอีกคันนึงครับผม ดึงไม่ขึ้นจริง <laughs> ไม่ขึ้นครับผม ตัวช่วยมาอีกหนึ่งแล้วครับ เพลงจากช่องจอมครับ อันนี้หยุดเลยใช่ไหม